จากเข้าห้องน้ำเราก็ย่างเลาะไปหาเต็นท์เรา มันก็จะเสียงดังหน่อยเพราะมันเป็นถนนลูกรังนะจ๊ะ ทุกคนจ๋าเว้าแรงก็บ่ได้พ่อใหญ่ลาดว่า เขาสิตื่นกัน เขานอนกันหมดจ้ะ นี่จ้ะหกทุ่มเขาก็นอนกันหมด แต่พี่แบมมาคืนแรกพี่แบมเจอผีหลอกเด้อจ้ะ มันจะเป็นสันๆจั่งซี้แม่นบ่จ้ะทุกคนจ๋าเนี่ย สั่นให้รถแล่นน่ะ มื้อนั้นน่ะ มื้อแรกอะ พี่แบมนอนตีหนึ่ง พี่แบมได้ยินเสียงรถแล่นบนหัวพี่แบม แต่บ่ ฟังไปมันแล่น มันแล่นแค่นั้น แค่หม้องเรานอนน่ะ แล้วมันก็บ่ บ่จอดบ่ไส พี่แบมก็ขนคิงลุกยากก็บ่ได้คิดหยังเนาะจ้ะเนาะ แต่บัดทีนี้สิเว้าหยังให้ฟัง ตีสาม ตีสามเนาะจ้ะ ได้ยินเสียงคนสาดน้ำ สาดจนเราสะดุ้งตื่นน่ะ ก็บ่ได้มีคนเสียงคนย่างคนหยังเดะจ้ะ พี่แบมก็สะดุ้งตื่นปลุกพ่อใหญ่ลาด แก๊ส เธอได้ยินเสียงคนสาดน้ำบ่ เออ เลาว่า เลาบ่ได้ยินหยังเด้อจ้ะ พี่แบมก็ขนลุกยาก ตื่นขึ้นมา เนี่ย ฟังเด้อ ถ้ามีเสียงคนย่างน่ะ เขาย่างไปเข้าห้องน้ำแล้วจ้ะ มันก็สิเสียงคนย่างสิแม่นบ่ แต่พี่แบมได้ยินเสียงเทิงหัวพี่แบมอะ รถแล่นน่ะจ้ะ ก็บ่ได้ยินเสียงอีก ตื่นขึ้นมาก็มาสวดชินบัญชร สวดแต่บทสวดพระมหาจักรพรรดิ ปรับภพภูมิเนาะ คือว่าเราบ่ได้บอกกล่าวเขา บ้านหลังนี้ เต็นท์นี่ สงสัยเขาเจ้าเช่าเป็นรายปีรายเดือนน่ะจ้ะ เขาเจ้าไปไปมามา เหมือนเขาเจ้า เหมือนกับว่าเขาเจ้าเกษียณแล้วอะจ้ะ เจ้ามักอยู่เต็นท์เขาเจ้าก็มานอน เนี่ย เนี่ยเทิงๆอะมันก็เป็นเต็นท์ ได้ยินเสียงรถแล่นจ้ะ พ่อใหญ่ลาดปิดหน้าต่างเต็นท์ ย้านบ่ ถามว่าย้านบ่ ก็มีเสียวๆอยู่จ้ะ เต็นท์นี่ เต็นท์ของเรากันฝนเด้อจ้ะ เราก็เสียวอยู่เดะ แต่ว่าก็คิดว่าเขาเป็น เขา ถ้าเขาเป็นผีอีหลีน่ะ เขาน่ะต้องย้านเรา เพราะว่าเขามาหลอกเราเนาะ เขามาสู่ขอส่วนบุญเรา เขาบ่ เขาสิมาเฮ็ดให้เราย้านได้จั่งใด เขาต้องย้านเรา เราเป็นคน ว่าบ่จ้ะ แต่กี้พี่แบมย้านผีเดะ เพราะอายุหลายขึ้นหลายขึ้นก็บ่บ่ได้ย้านเด้อจ้ะ เว้าเรื่องผีอะย้านบ่ เนี่ย ถามว่าพี่แบมฝันเห็นพญานาคบ่มาอยู่นี่ ฝันจ้ะฝันคืนหนึ่ง เพิ่นก็สิเพิ่นก็สิอยู่ในนี่แหละเนาะในน้ำมีน้ำหม้องใดก็มีพญานาคหม้องหั้นแหละเนาะว่าบ่จ้ะ ทุกคนจ๋า เว้าเรื่องผีเนาะ ไปแล้วก็ไปเต็นท์กัน ไปเข้าห้องน้ำมาจ้ะ อันเนี้ยก็ไปซื้อมาใหม่จ้ะ เตาทำความร้อน ใช้แก๊ส มันหนาวหลายปีนี้มันหนาว ทุกปีมาแคมปิ้งมันจะใช้ มันจะบ่ได้ใช้เลยบ่ได้ใช้ฮอดถุงเท้า ปีนี้หนาวคัก มันเลยต้องใช้ถุงเท้า นี่แหละจ้ะสิเว้าเรื่องผีให้ฟังนี่ล่ะ ทางพู้นมาก็บ่ได้ยินเสียงแต่แต่มีความรู้สึกอยู่เดะถ้าพี่แบมนั่งอยู่ค่ำผู้เดียวถ้าพ่อใหญ่ลาดไปเข้าห้องน้ำมันก็สิมีเหมือนเหมือนกับคนสิย่างเข้ามาเรื่อยๆอะ แต่ก็บ่ได้คิดอิหยังมากมาย คิดว่าเราหูแว่วเพราะว่าคนอยู่ส่วนมากเนาะเราอาจสิได้ยินไปทางไกลไกล ทางไกลไกลมันสะท้อนมาหาเราจั่งซี้ ตอนนี้ก็จักทุ่มล่ะ ถ้าพี่แบม ปวดเยี่ยวตอนกลางคืนดึกดึกก็ปลุกพ่อใหญ่ลาดปลุกยามใดเลาก็พาไปยามนั้น คนฝรั่งเขาซื่อสัตย์เด้อจ้ะเขาบ่เยี่ยวข้างนอกนะ พ่อใหญ่ลาดบ่ให้เยี่ยวข้างนอกเต็นท์เด็ดขาด เลาให้ไปเยี่ยวในห้องน้ำเด้อจ้ะทุกคนจ๋า อืม คนหยังจั่ง ซื่อตรงเนาะบางคนซื่อตรงอีหลีเพราะบางคนฝรั่งซื่อตรงนี่แหละจ้ะเราก็เรียนรู้นำแฟนเรา แฟนเรานิสัยจั่งใดเราก็นิสัยจั่งซั้นว่าบ่จ้ะทุกคนจ๋า อืม คลิปนี้ก็ลาไปก่อนเด้อจ้า ขอบคุณที่รับชมนะที่มาฟังเรื่องผีกับพี่แบมนะจ๊ะเนาะ บอกขนหัวลุก มื้อแลงสิเจอบ่ มาติดตามตอนต่อไปนะคะทุกคนจ๋าบ๊ายบายค่ะ